สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ไอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะ ในอำเภอลำปลายมาศนะคะ พอดีมาเกาะติดสถานการณ์ รถแบ็คโฮจมแล้วก็รถเกี่ยวจมเนาะไม่ได้กลับบ้านนะคะ วันนี้จะมารีวิว บรรยากาศรีสอร์ทบรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่แต่ละห้องนะคะวุ้นได้อยู่ห้องหนึ่งนะคะ นี่แผนกขนอุปกรณ์นะคะ เมื่อก่อนไปไหนมาไหนเข้ารีสอร์ทไม่มีนะคะ ที่แบบว่าเอาบัตรประชาชนแต่ว่าทุกวันนี้เขาขอบัตรประชาชนหมดเลย ค้างคืน 400 นะคะ เราจะเข้าไปดูว่าห้อง 400 หน้าตาเป็นยังไง โอ้ยสีชมพูทุกคน ก้าวขาเข้ามาคือแบบปลื้มมากห่วยสคอยสิกานอนบ่เรามันก็มีกระจก
เอากระจกส่องเนาะ
อุ๊ยแต่ว่ามันโอเคดีนะตีเนาะ
กระจกไปส่องเบิ่งมุมกว้าง
400 นะคะ ก็วุ้นก็ถือว่าโอเคอะนี่ เดี๋ยวเอาบัตรก่อนนะคะทุกคน 400 ชั่วคราวไม่ใช่ชั่วคราว
นี่นี่สวนโมกรีสอร์ทนี่
สวนโมกรีสอร์ทอำเภอลำปลายมาศนะคะ โอ้ชอบมากเลย แบบธรรมชาติว้ายฉันชอบมุมนี้นะตี ตีเขาเอาของมาให้นะเบิร์ดพาเซโต ทุกคนมันเล็กแต่มันน่ารักนะคะทำไมถึงชอบดูสิคะตู้คิตตี้
ใช้ไวไฟเขา
บ่มี คือบ่ถามอ่ะหันย่างไปถามแม่นี่เด้มีผ้าห่มให้2ผืนนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะ ชอบมุมมากอะทุกคนเดี๋ยวธรรมชาติแล้วก็มีโต๊ะคิดเอ้ยมีตู้คิตตี้นี่เป็นตู้เย็นนะคะ บางที่แบบห่วยแตกมาก แต่ราคา400ก็ถือว่าโอเคค่ะสำหรับวุ้นนะห่วยเออว่ะดีเขาชอบโคตรชอบเลย รู้ไหมชอบอะไร เท่าที่วุ้นไปนะคะ450มีแค่น้ำเปล่า อยู่นี่400มีกาน้ำร้อนแล้วก็มีกาแฟให้นะคะ โอ้ดีดีดีชื่นชมเลยค่ะผ่านอยู่ รีสอร์ทนี้โอเคนะคะ มีกาน้ำร้อนให้ชงกาแฟด้วยโอ้ยถูกใจ ฉันชอบสิ่งนี้ที่รัก โอ้โอ้โอ้พอดี
ใจเย็นเท่าใจเย็นเท่าเท่าใจเย็นเท่า
เนี่ย
เท่าใจเย็นเท่า
FC ใจเย็นเด้อ FC เด้อนอนทำไม โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้มันได้ทุกมุมจริงๆค่ะทุกคนดูมุมนี้สิคะ ตีเล็ก <laughs> ใจเย็นๆดิ ไอ้นี่เป็นการแสดงนะคะทุกคน อุ้ย
ก็ไปหาอาบน้ำอาบน้อง
เอาคนถ่ายคลิปอยู่แหม นำหมอด้วยล่ะ ไม่ได้เข้าบ้าน3 วันแล้วค่ะคิดถึงลูกชายแล้ว ทำไงได้เนาะ เรามาหาตังค์ช่วงนี้ก็จะห่างกันหน่อยแต่ก็เป็นห่วงคิดถึงลูกตลอดนะคะ เพราะภาระและหน้าที่ วันข้างหน้าลูกจะได้สบายเนาะ โอ้ย ตั้งแต่เข้ามาก็มันเป็นห้องตั้งแต่ ถ่ายคลิปแล้วได้เข้ารีสอร์ทที่นี่เป็นที่ที่แคบแต่ว่ามันโดนใจวุ้นมาก มันธรรมชาติอะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากแต่มารีวิว รีสอร์ทแต่ละพื้นที่ที่วุ้นไปพักให้ดูเนาะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ หลับฝันดีกันทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามสถานการณ์รถแบ็คโฮจมแล้วก็รถเกี่ยวจมที่ช่องตีเล็กสายมันนะคะช่องวุ้นอาจจะเป็นแค่เบื้องหลังเนาะแต่ช่องตีเล็กนี่คือ บรรยากาศแบบทุกช็อตทุกฉากทุกตอน มีครบหมดนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย